ลาดจนแหวบ
มักพระราชแต่เราจนแบบ
พลาดจะอยากแหวบ
โอ้ยค่ะมันระเบิด
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบอร์ทุกท่านที่เข้ามาหับชมซองน้องคำเด้อ
ป้าว่าเบิ่งอ่ะปีหน้ามาดู
เป็นอะไร
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เป็นอะไรร้อยผลิตนะ
สบายดีป่าลุง
พอไอคิวกับพญายจอยพาเด็กๆไปลินมักพระราชมาขึ้น
เป็นอะไรไปเล่นบน เปียบ่ผมนะลูก
มักตะโลดพี่น้องเอ้ย
หูโตบ่ได้แห้งบ่แม่นบ่
สบายดีป่าลุง
อยากใส่ตาแต่หูบ่ได้แทงนะผู้ชม
โอ้ย โอ้ย
เบิ้งสิใส่ให้
เป็นยาย
เป็น ไปใส่นี่ผ้าห้องนี่ย่านได้ลูกมันสิมาบต่อก็ผ้าห้องพอดีได้สิเตะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่ขนาดกระติกน้ำก็มันจบอีเหี้ยงก็ยังผ่า
ฮะ
น่ะเห็นบ่
ว่าจังไร
บ้านอันอุดมไส้บ่ปีกายนี่นะ บ่แม่นบ้านสบู่ไส้
มากิ๊กเบิ่งป้าสิเปียหายมา
กระติกน้ำมันใส่น้ำแข็งให้ได้แม่
เปีย ใครเปีย
ผ่าเซย
กระติกหน้า
มานั่ง
กระติกน้ำใส่น้ำแข็งให้เด้กระติกน้ำใส่น้ำร้อนนั่น
กิ๊กน้ำใส่น้ำห้อ
ว่าเรือเชื่อหลาย
เอามันแม่
กระติกน้ำยางนั่น ยางได้อลูก
เออ
พอจนดำขึ้นคือเลย
ป้าผมอันน้องกิกกี้นะ
ถ้าเป็นคนจักสำได้
บ่เคยได้วีหาจักเทื่อ ว่าสมาโดก
ผ่าเขาเจ้าได้เขาเจ้าขี่รถไทยมานะ จากบ้านใด
เปียนายเดียวนะ
แต่ญาติพี่น้องไว้พาพ้นของเมืองนี่กันเนาะ
นั่นแหละ เบิ่งสิลองเบิ่งว่ามันสิงาม
ทีมโทรศัพท์
นี่
คือ
เด้อ
ขึ้นไปแล้วพอญาจอยชื่ออันนี้มาให้นี่ซิมหาปอกนี่
บ้านนอกเขานี่ ซื้อมาไปโลละเท่าไร30กว่าบาทโลละ30บาทอันนี้นะ
เออ
เฮาสิเฮ็ดปอกแล้วเล็กน่ะมีอยู่
มีบ่
เล็กแล้วก็ลวด ซื้อลวดมาหมัดเลย
เบิ่งร้อยสีอันนี้ให้นี่ สบายดีพี่น้อง
อ้าว
นั่นใช้บ่อนตุ่มนะ
ไป ข้างหลัง
ตุ่มข้างใด
อะไรแหละ
ข้างพี่บอก
ก็จะเก๋ยังไงเนาะ
ใช่คือบ่มีตุ่ม
จะมาโซ่อยู่หน้าเวทีเธอ
เออพี่ ยับไปให้นางน้ำแน่ โอ้ย
ที่แม่ค่ะโอ้ย
สิเปียผมให้ลานพี่น้องเอ้ย
มานั่งทางก้นเนี่ย
เองเอาไก่ไป ใช้โทรศัพท์อยู่ในสาย
ผูกเสียงน้องหน่อยก็หาย คิวเห็นบ่เป็ดนะลูก คิวมาบ้านปากพี่น้องมาค่ำๆเมื่อวาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเบิ่งบังไพ่แล้วมันใกล้ก็เลยแวะเลย
แม่น
แวะกระจักแม่จักมือแล้วนอกบาทนี่
มาเบิ่ง จักไปสิจักมื้อ
คิวอย่าแวะเฮิงเด้อคิวเด้อ เมื่อเด้อคิว
ฮะเขาเจะเก๋ปลาได้อเนาะ
มันแม่นบ่
แม่น เก๋ลูกปลา แต่นี่เปียผมให้ร้านสาว
น้องสาวผมหลายหลาย เปียปีนอารมณ์จะงาม
แม่น เป็นสาวเลยเด้
เปียปีนมันสิงาม
เป็นสาวเลยเด้กิกี่กะ
ก็น่าก็ได้ผัวอะไรนี่
คิวได้สะ คิวได้
คิวเด้
เรียนหนังสือก่อน
คิวเป็นบ่าวแรกคิวกะ
คิวก็จะน่าก็เป็นบ่าว
อีก20 ปีพอเลยคิวก็จะสิเข้าโรงเรียนฮอดของมอได้เด้ โควิดเที่ยวแต่พักโรงเรียนคือคุมื้อนี้ จักสิเป็นหรือบ่กอไก่กะ
คิวเอ้ย
จักมันสิเป็นอะไรแล้ววันข้างหน้าส่องหาบ่เห็น
มาคิว แม่นแล้ว
เอาปัจจุบันให้มันดีที่สุด
แต่ขนาดคุมื้อนี่พี่น้องเอ้ยน้ำมันก็ยังแพงคือคุมื้อนี่ไปไสก็บ่อยากไป
เพราะว่าเกิดมาเราก็บ่เคยเห็นน้ำมันสิแพงปานนี้เนาะมันก็เห็นมาแล้ว
แม่น
แต่ทุกอย่างมันก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละท่านผู้ชม แต่มันจะสิเปลี่ยนแบบใดก็ยอมรับให้มันได้
แม่น
แค่นั้นแหละ ก็อยู่กับปัจจุบันให้มันได้แล้วก็พอชีวิตคนเฮาบ่ต้องเอาหยังมากมาย
แม่นแล้ว
อายุบ่หลายจังนั้นก็ได้ตายปะกัน
คนเฮาเนาะ
หักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเด้อ
แม่น
เพราะว่าเอื้อยว่าน้องกับไผคือกันนั่นแหละ
อายุไผกันเนาะเว้ย
พอมื้อนี้
40 ปีนี่ก็ครึ่งคนละ
พ่อใหญ่จ้อยไปถิ่มพี่กับสองศพพู้น
อืม
บ้านเดียวตายอันเปลี่ยนมื้อกันตายเนาะ มื้อหนึ่งคนหนึ่งตายมื้อสองคนหนึ่งตาย
เว้าอะไรกัน
เอาลงพร้อมกันเลยแม่น
อื ม
คนก็ยังบ่ได้เฒ่าดอกคุณผู้ชมยังหนุ่มน่ะ
อืม
คือบ่าวต้นกล้าว่านี่เด้ เด็กน้อย8 ปี บ่าวต้นกล้าไปถิ่มว่าน่ะ
อืม8 ปีเป็นโรคหัวใจ
งามอยู่บ่เฮ้ย
อืมงามงามโอ้ยผมน่ะ ผมเพิ่นสีทองให้ก็น่าลอยบ่ได้ย้อมได้เนาะ
งามเนี่ยผมงาม
อือ ผมงาม
แต่นางน่ะบ่อยากเปียเพราะว่านางยันผมหยง
นางมันคนมักมัด มัดจุกเดียวก็คือจบข่าวไปเลย
เบิ่งไปทำไม
ฮะอิหยังลูก พาคิวมาบ้านป่าพี่น้องเอ้ยจักสิอยู่ได้จักมื้ออะไรพี่น้องเอ้ยรูปหอบเที่ยวไปเที่ยวมาอีกซะแล้ว ก็บอกให้คิวใหญ่ไปแหละ นะคิวเนาะ รูปหอบไปมาแบบสิแหละพี่น้อง สวัสดีปะลุงเนี่ยแม่ลูก สวัสดีปะลุงเอ้ย
ใหญ่นี่บ่มาเลยบ่แล้วใดใหญ่ว่าใหญ่แหงมามาเลย
จัก
นี่ปลาลูกนี่นี่
ยังบ่ฮู้ เที่ยวไปเที่ยวมาคือเก่านั่นแหละ
เบิ่ง
คนเฮาเห็นหน้าจังว่ายังคือว่านะพี่น้องเนาะหักแพงกันไว้น่ะดีที่สุดแล้ว ไผ ขนาดครึ่งอายุครึ่ง40 ปีก็ยังว่าสมัยของมื้อนี้โรคภัยยังก็หลายเนาะ เป็นนั่นเป็นนี่อันนั้นอันนี้แล้วพระเจ้าเห็นว่าสิเป็นโรคอิหยังก็เป็นตุ่มมาเลย นี่เป็นตาย้านเนาะ ครึมๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ฝนน่ะเป็นฝนสิตกอีกบ่ทางก็เปื้อนเปื้อนตีนรถบ่มีหอนตีนยม ไหลตะลึดตะลึดอยู่ ตีนก็เลอะ พ่อเพิ่นก็เมื่อแล้วเมื่อวาน จักสิฮอดไสฮอดไปเบิ่งหมอลำเรื่องบ่ หรืออยู่ไส พ่อ คนหลายหลายเนาะเฮาบ่เคยเห็นบุญบั้งไฟคนหลายปานนี้จักเทื่อ คนน่ะเต็มแออัดเลยคนน่ะคัน
แม่น
3-4,000 คนบ่จัก แค่บ่กลัว
อันแกะเป็นยังคือเหลืองค่ะ
<laughs>
แก้วเหลือง
เอาสีใด
แต่น้องแก้มบมกันนะ สีแรกก็ไม่อยากลอกอะไร
อึบ เป็ดป้าเป็ดกับ กิ้วเบิ่งเป็ด
กระดาน กระดาน กัน อุ้ย
มันจะลองใส่ลอง
ฝนตกพี่น้องอยู่ใช้กระทางเปื้อน
เบิ่งให้สิใส่ให้
ถึงมาดูยามหน้าอีกแล้ว
ใส่ถุงนะ เฮาบ่กะใส่เด้เฮายาก
ไอคิวสิได้ลุยบักหญ้าอีกแล้ว
เอามาใส่
บักหญ้าน่ะก็หลายหลาย
บ่ม
แทงตาเลือดไหลละละละจ้ะ
สิใส่เอง
ขั้นหูอยู่กัน
อุ้ยใส่บ่ได้เด้
เอามาสิใส่เอง
ละหัวกันแล้วไปสอนละหัวอยู่เลย
อัน
ฮะ
ไว้
ไปบ่ได้อยู่
ไป
แมงดาดิ
แมงดาได้แมงดา สองสามโตนี่แหละไปสอนกับละอำ
มันก็เอา
ไอคิว
หาแนวหลิว
เว้ยเว้ยขยับดิ
ตัวเหนียวๆนี่บ่เอาเย็นนี่น้องบ่
มี หนุดยังใครกว่า มีหนุดทับปุ่งได้ ใส่กระตุ้งขอบคุณอีกที ใส่ต่างพูละกิ่งพูละกิ่ง
บรรยากาศก็ครึ้มๆไปแล้วเลย
เอามา
เหียทิมเบอร์อะไรบ่ได้ไปแทงตีนโหลดจ้ะเฮ็ดเหียตัวทีบนะ
ตีนตัวนี้ มาพี่คิว คิวจ้า คิว
งาแพะอยู่บ่
ไป
แม่อีเนยไปใส่บ่
ไปอันนะออกไปเบิ่งหน้าบ่เบิ่งกะพี่น้อง
เรียกมันก็
ไปเบิ่งกะ
กิกกี้
มันพอไทยหน้าหูดได้หน้าใต้
คิวคิว คิว
แม่
ไพ่นั่นนะไพ่นั่นนะ
ไปไทยรถได้สิไปไทยซอย
สนี่สิไปไถนาซอยสนี่สิไว้อยู่บ่สนี่
ไทยหน้าซอยพอน้องอันเนย
พูดพูดพูด
แม่
โอ้หวีผมให้คนหลอกอ่ะ
เขียวมันสิห่างนะครับมีผมนะลุง
โอ้ยมันเขียวกะทินี่แหละหันพี่กะทิเนาะ
เขียวมันสิบ่ออกบ่ เจ๊ละเพิ่นงนมิดเพิ่นงนมัด
หาม
อาจารย์อี คิวบ่อาคิวบ่
เถื่อน่ะแป๊บเดียว
มินชมมันเด้มันคือบ่อาบน้ำเด้ มาหาอาบน้ำได้ตอนเช้า
ยังกินข้าวหากันแล้วอะไรบ่ได้อาบ
โอ้ยเอาไปอาบน้ำเอาไปอาบน้ำนี่ไปอาบน้ำอยู่นี่
เดี๋ยวจะไปอาบ
เอาคำซ้ำมาจะได้นั่งดิ
อ้วนแท้น่ะรัก
ตุ้มตุ๊บ อ้วนเท่น่ะรอก
อะไรพี่น้องคลิปนี้แสดงลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อผากเบิ่งผากส้มต่อไปพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้หลายเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งมาหน่ายน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยน้องคำฮุบหอบกะ สิใส่ซื้อไอคิวใหม่อะไรใส่ซื้อฮุบหอบว่าซะ <laughs> ไปก่อนพี่น้องสบายดีเด
สบายดี้ป่ะลุงบ๊ายบา
อ
คิวจ้า
เหือแตกอยู่ได้
สบายดีป้าลุงก่อน
ฝนตกเมื่อคืนนี่กันเนาะ มานำเรื่องบ่ได้ตกบ่ลอยบ่ได้เปียกบ่
บ่
เมื่อคืนนี่นะ
ฝนบ่ได้ตก
อ้าวอยู่พี่ตกอยู่เฮือน อยู่เฮือนตกได้
ทางบ่ลำเรื่องบ่ได้ตกแล้ว
โทรศัพท์ให้เจ็บ
<laughs>